อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่าน เราก็กลับมา ทำการเรียนการสอนในรูปแบบของการเรียนออนไลน์อีกครั้ง หลังจากที่ โรคโควิด สิบเก้า กลับมา ระบาดอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ในวิชา พละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนอิสลามศรีอยุธยามูลนิธิครูผู้สอนครูอามัดทองคำ วันนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่อง การทรงตัว การทรงตัวหมายถึงความสามารถในการควบคุมร่างกาย ช่วยรักษา สมดุล ในการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐาน นักเรียนเนี่ยต้องรู้จัก การถ่ายเท น้ำหนัก และการเลี้ยงน้ำหนักตัวเองให้สัมพันธ์ให้เกิดความสมดุล การทรงตัวจะช่วย ลดปัญหาและป้องกัน การบาดเจ็บต่างๆ รวมถึงการ หกล้มด้วย สำหรับการทรงตัวน่ะนักเรียนแต่ละคนก็จะมีความ สามารถในการ ควบคุมร่างกายที่ แตกต่างกัน ต่อไปจะเป็นการทรงตัวใน การอบอุ่นร่างกาย นักเรียนดูรูปภาพ อันนี้ก็เป็นการทรงตัวในการอบอุ่นร่างกาย ซึ่ง ครูเนี่ยจะให้นักเรียนทำ ทำท่าท่าเนี่ยตลอดทุกครั้งก่อนที่นักเรียนจะออกกำลังกาย จากภาพเนี่ยสังเกตได้ว่าจะมีเท้าหลักเท้าหนึ่งที่ ใช้ยืน ส่วนอีกเท้าหนึ่งก็ยกขึ้นมา นักเรียนก็ต้องควบคุมร่างกาย ให้มีความสมดุลไม่ให้เท้านั้นร่วง ทำสลับกันไปซ้ายขวา คือท่านี้ครูให้นักเรียนทำประจำ เพราะว่าการออกกำลังกาย ถ้านักเรียนต้องวิ่งกระโดดเนี่ยนักเรียนก็ต้องเน้นไปที่ขา ต่อไปจะเป็นการทรงตัวที่ใช้ในการเคลื่อนไหว รูปภาพที่หนึ่งก็คือ การเดินเดินไปข้างหน้าตามลูกศร อันนี้ง่ายๆนักเรียนทำได้ นักเรียน ฝึกตั้งแต่อนุบาลแล้ว ภาพที่สองก็จะเป็นการเดินไปข้างหน้า แล้วก็ย่อตัวลงเล็กน้อย ทำสลับกันไปซ้ายขวา รูปที่สามก็จะเป็น ยืนอยู่กับที่ ยกเท้าข้างหนึ่งขึ้นมา แล้วก็กางแขนออก ทั้งสองข้าง แล้วก็หุบแขนทั้งสองข้างเข้าหากัน เอากำมือชนกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาแขน แขนซ้ายจับหัวไหล่ขวา แขนขวาจับ หัวไหล่ซ้าย ทำต่อเนื่องกัน ภาพต่อไปก็จะเป็นการยืนตรงแล้วก็เอามือทั้งสองข้าง เท้าอยู่ที่ ที่เอวของนักเรียนแล้วก็ยืดขา หลังจากนั้นก็ยืดขา ออกไปข้างหน้า แล้วก็ขยับออกไปด้านข้าง แล้วก็หุบขายืน ตรงเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นทำอีกข้างหนึ่ง ทำซ้ายขวา สลับกันไป การทรงตัวที่ใช้ในการเคลื่อนเคลื่อนไหว ในภาพ ในภาพที่ผ่านมาเนี่ยจะใช้ในการเคลื่อนไหวในการออกกำลังกายโดยการเต้นแอโรบิก ต่อไปการทรงตัวและการบังคับตัว ก็คือการใช้อวัยวะในร่างกายเนี่ยเคลื่อนไหว โดยมีสิ่งของที่มีน้ำหนักถ่วงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นถ่วงที่มือหรือว่าถ่วงที่ศีรษะ ภาพที่หนึ่งก็คือ เด็กผู้ชายเนี่ยเคลื่อนไหวด้วยการเดินไปข้างหน้า มือขวาเขาก็จะถือแก้วน้ำสามใบ นักเรียนก็ต้องทรงตัวบังคับ บังคับการทรงตัวเนี่ยไม่ให้แก้วนั้น ร่วงตกลงไปที่พื้น ต่อไปก็จะเป็นการทรงตัวโดยการเดินบนสะพานไม้ แล้วก็บนศีรษะเขาก็จะมีหนังสือถ่วงน้ำหนักอยู่ นักเรียนต้องบังคับ ควบคุมการทรงตัวเนี่ยไม่ให้หนังสือเนี่ยร่วง สังเกตนักเรียนสังเกตที่เด็กผู้ชายเนี่ยเขาย่อตัวลงเล็กน้อย เพื่อการทรงตัวเพราะหนังสือเนี่ยเขากำกำลังจะร่วง ต่อไปก็เป็นการเล่นเกมเกี่ยวกับการทรงตัว ก็คือเป็นการเอาแบบฝึกการทรงตัวต่างๆเนี่ยมาแข่งขัน เป็นคู่หรือว่าเป็นทีม รูปที่หนึ่งก็จะคือเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยวิ่ง อ่า ทรงตัวบนสะพานไม้ ไปเป็นคู่แข่งกัน ใครตก ร่วงหรือว่าร่วงลงสะพานเนี่ยจะต้องกลับไปเริ่มใหม่ เกมนี้ก็จะนักเรียนครูก็จะเพิ่ม เพิ่ม อุปสรรค เพิ่มไปอีก เพราะว่า อาจจะให้นักเรียนเนี่ยเอาหนังสือไว้บนหัว ไว้บนศีรษะ แล้วก็เดิน เดินไปด้วย คือเกมเนี่ยครูให้นักเรียน เล่นทุกปี แต่ไม่ได้เดินบนสะพานเดินบน สนามปูนหรือว่าสนามหญ้าปกติ ต่อไปรูปที่สองก็จะเป็นการเดินทรงตัว ตามเส้นที่ครูกำหนดไว้ แล้วก็มีการหยิบ หยิบของจากจุดเริ่มต้นไปใส่ในตะกร้า อันนี้ก็เป็นเกมง่ายๆสำหรับเกมการทรงตัว สรุปในเรื่องของการทรงตัวนะการทรงตัวก็จะมีประโยชน์ในการเคลื่อนไหวร่างกาย ที่จำเป็นต่อนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นอาการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐาน อยู่กับที่เคลื่อนที่หรือว่า ใช้อุปกรณ์ นักเรียนต้องฝึกฝนเรื่องของการทรงตัวเพราะว่ามีประโยชน์ มีประโยชน์กับนักเรียนในการดำเนินชีวิต สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบ การเรียนการสอนเพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์